นะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเรา เข้าวัดที่ขอนแก่นนะครับ วัดป่าแสงอรุณ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากถนนสายหลักสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมีสิ่งที่น่าเป็นแหล่งเรียนรู้ นะแล้วก็จะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด นะ วัดป่าแสงอรุณนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่นนะ อยู่ในเมืองก็ว่าได้เลยแหละครับ หลายหลายคนก็ไม่มีโอกาสได้มา เดี๋ยวลุงบอจะพาไปดูนะพาไปเองนะคนที่ มีโอกาสได้มา ก็ มาชมมาชมแหล่งเรียนรู้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีนะครับ ไปไม่เสียเวลาเพราะว่ามีแหล่งเรียนรู้หลายแห่งลุงพอจะ ตัดลงเป็นคลิปสั้นๆเพื่ออย่าให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับแต่ละคลิปภายในวัด ป่าแสงอรุณนะครับวัดป่าแสงอรุณ ทีนี้เราก็ไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ นี่ถนนนะครับ ถนนสายเมนอยู่ข้างหน้า ทีนี้เมื่อกี้ลุงบอก็ออกมาจากนี่แหละนะครับ เข้าแวะที่ปั๊มปตทข้างหน้านะนะครับ แล้วก็ออกทางหลังปั๊มปตทมีทางทะลุออกได้นะครับก็ออกมาเป็นซอยเล็กๆนี้ แล้วก็ยิงตรงเข้าวัดเลยนี่นี่คือบรรยากาศนะบรรยากาศโดยรวมของวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยว จะพา ดูนะครับ วัดป่าแสงอรุณนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ย ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะเจาะลึกแหล่งเรียนรู้หลวงพ่อเดินดูหยาบๆนะคร่าวๆแล้วเด็มีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะนะครับภายในวัดป่าแสงอรุณเนี่ยนะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ให้เราได้ศึกษานะ วัดป่าสมกับเป็นวัดป่าจริงๆนะมีต้นไม้ ร่มครึ้ม นะ ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหลวงพ่อก็ขับรถเข้าไป นะนี่ ภายในวัด ร่มรื่นนะครับ นี่ นี่ก็เป็น แหล่งเรียนรู้ อย่างหนึ่งเหมือนกันนะสถานที่หนึ่งเหมือนกันเขาเรียกว่าอุทยานลานโพ นะครับ สุเมโท มุจรินแผ่นดินพญานาคเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมของวัดไปก่อน นะครับ ซึ่ง เป็น วัดป่าแสงอรุณเนี่ยก็ถือว่า เป็นวัด ที่สวยงามเป็นวัด ใหญ่วัดหนึ่งนะครับมีป้ายชัดเจนนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรม นะ ในส่วนของ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัด นะเดินปั๊บเนี่ยจะเห็นนะนี่ก็คือเป็น ที่นั่งพักผ่อนที่นั่งปฏิบัติธรรม นะ นะครับ ร่มรื่นนะ นี่ก็คือ ชี้มาเป็น สำนักงานนะสำนักงานของวัดนี่นะครับ นี่ศาลา ศาลาอเนกประสงค์ ซึ่งบรรยากาศภายในวัดซึ่งหลวงพ่อจะให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ได้ดูกัน จากทางเข้าสำนักงานนะครับวัดป่าแสงอรุณเนี่ยก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะจะเห็นอุโบสถ นะครับ แล้วก็มีป้าย ชี้ไปศาลาพันปีนะศาลาไม้พันปี นะ แล้วก็เมรุ นะเดี๋ยวเราจะไปดูศาลาไม้พันปีกันนะครับ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บนี่ เราก็ต้องเลี้ยวซ้าย อ่านี่ไปด้านนี้มีที่จอดรถแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีจะเจอที่จอดรถ นะ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในวัดโดยรวม มีอุโบสถ นะครับมีอุโบสถ ซึ่ง หลวงพ่อก็ เดี๋ยวจะพาพวกเราไปดูนะครับ จะพาพวกเราไปดูกัน นะนี่อุโบสถ ซึ่ง เราจะไม่เข้าไปรบกวน ที่ของสงฆ์นะครับ ที่ที่สงฆ์ปฏิบัติกิจกรรม นะ หลวงพ่อจะพาพวกเราเดิน ชมบรรยากาศแต่ที่ตรงไหนที่เราจะพอจะ เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ นะครับ แหล่งเรียนรู้ได้เนี่ยเราก็ไปนะครับ ก็ไป นี่เดินผ่านหน้าอุโบสถหรือโบสถ์ นะ เข้าไป นะครับนี่ก็คือ มีห้องน้ำห้องท่าอะไรเรียบร้อยนะครับ นะ นี่ ซึ่งเนื้อที่ก็ไม่ได้เยอะนะครับเนื้อที่ไม่ได้เยอะ แต่ก็ สงบร่มเย็นนะครับและที่ไม่ได้เยอะแต่ก็สงบดีนะครับ ก็สงบพอสมควร นะ วัดป่าแสงอรุณนะนี่มีป้ายชัดเจนนะครับมีป้ายชัดเจน นะ มีลาน ว่างขวาง นะแต่สิ่งคู่กับวัดที่ขาดไม่ได้ก็คือสุนัขนะแต่สุนัขวัดนี้นี่ไม่รบกวน ผู้ที่เข้ามาแสวงธรรมหรือมาหาความรู้นะครับ นี่ นะ นี่มีหลวงตานั่งอยู่ ครับตรงนี้เป็นโซน โซนของวัดนะครับ มันมีที่จอดรถเข้ามาจอดได้ นะ นี่ก็คือ พระสงฆ์จะอยู่บริเวณนี้นะครับ มาพักอยู่นี้ นะ นี่ก็เป็น สำนักงานนะสำนักงาน ประชาสัมพันธ์ ดูนะครับหลวงพ่อจะพาเดิน เดินดูรอบวัดซะก่อนนะครับ รอบวัดซะก่อน ซึ่ง บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ครับนี่ก็คือ บริเวณ เดินรอบโบสถ์นะอุโบสถหรือโบสถ์ภายในวัด นะครับ วัดสวนป่าแสงอรุณนะวัดป่าแสงอรุณนะครับ วัดป่าแสงอรุณซึ่ง ใช้เนื้อที่ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ก็ นี่ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆซึ่งหลวงพ่อจะให้พวกเราได้ดูกัน นี่ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอุโบสถอีกทีหนึ่ง นะครับ มีต้นพิกุลต้นไม้นานาชนิดนะครับ ร่มรื่นมากสมกับเป็นวัดป่านะครับ การจัดภูมิทัศน์ต่างๆนะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่น นี่ก็คือ ศาลาต่างๆที่มา ให้ผู้คนมาทำพิธีกรรมกัน นะครับ นี่ เขาบอกว่าหลวงพ่อไม่ค่อยสบายไม่จำเป็นจริงๆกรุณาอย่ารบกวนนะครับ อ่า ก็ชัดเจนนะครับนี่ก็คือลานบริเวณลานจอดรถนะครับลานจอดรถ อ่า ซึ่ง เราก็ดูความสวยงามนะครับความสวยงามของ วัดนะครับ ความสวยงามของวัด ป่าแสงอรุณ นะครับ นี่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับโครงการปลูกพืชผักสวนครัวนะปลูกเห็ดและไม้ผล ตามศาสตร์พระราชาของวัดป่าแสงอรุณนะครับจังหวัดขอนแก่น นะ นี่เพื่อเป็นตัวอย่างนะ ให้กับ พุทธศาสนิกชนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปนะครับแล้วก็นี่ก็คือที่เห็นก็คือศา ศาลาพันปีนะครับ ศาลาไม้พันปี นี่ ศาลาไม้พันปีเฉลิมพระเกียรติ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเรามาดูกัน นะครับ ให้ดูบรรยากาศภายในวัดก่อนครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดนะครับบรรยากาศโดยรวม นะมายืนอยู่หน้าอุโบสถนะครับ หรือโบสถ์หรือโบสถ์นะครับ ซึ่งในแต่ละวัดนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโบสถ์นี่แหละนะครับเพื่อประกาศ เป็นเขตของ ศาสนานะครับเขตของวัด ซึ่ง ไม่ถือว่าอยู่ อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ เป็นส่วนรวมนะครับวัดนี่ถือว่าเป็นเป็น ขอบเขต อีกขอบเขตหนึ่งซึ่งไม่สังกัดประเทศนะครับแต่อยู่ในประเทศ นะพูดพูดแล้วก็อธิบายยากครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวม นะ ซึ่งหลวงพ่อ ก็จะพาพวกเรา ไปดูกัน นะครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของวัดป่า นะครับ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวม นะครับ ของวัดป่าแสงอรุณ ขอนแก่นนะครับซึ่ง ลุงพอได้พาพวกเรา ได้มาชมบรรยากาศ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ลุงพอตัดตอนสั้นๆนะ โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ชมบรรยากาศ โดยรวม นะครับ ทั่วไปของวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น นะครับ เดี๋ยวไปเจาะลึกดูแหล่งเรียนรู้ของแต่ละแห่ง ของวัดกันนะครับ ว่า มีอะไร ที่น่าสนใจบ้างนะครับ ที่เห็นหลังลุงพอนี่ก็คืออุโบสถเดี๋ยว ลองดูนะ ว่าเขาจัดภูมิทัศน์ จัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยไว้ยังไงนะ แล้วคลิปนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงพอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงพอให้ลุงพอด้วยนะครับ สวัสดีครับ